ธุรกิจหลักๆของเราก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ ยามาฮ่า แล้วก็รถยนต์ซูซูกิ เราพูดตั้งแต่วันปฐมนิเทศนะครับว่าเราต้องทำให้8ชั่วโมงที่มาอยู่ที่บริษัทนี้ คือ1 ใน 3ของชีวิตเราเนี่ยมันมีความสุข ถ้าคุณตอกบัตรแล้วคุณรู้สึกว่าคุณตกนรกเนี่ยปรึกษาหัวหน้าเลยผมบอก
อ้อยอยู่มาตั้งแต่วันที่เริ่มเปิดบริษัท ก็คือเป็นรุ่นแรกเลยที่บุกเบิกกับบริษัทนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ย การ turnover สูงมาก เพราะว่า เราเริ่มต้นจากการที่มองว่าเรื่องเงินสำคัญ อย่างเงี้ย ถ้าเราให้เขาไปแล้วเราคาดหวังว่าเขาจะต้องทำให้เราร้อยเหมือนกัน โดยไม่ได้มองถึงสิ่งอื่นเลย
ในเวลาที่เรามีปัญหาในการทำงาน เมื่อเราปรึกษาหัวหน้างาน เรารู้สึกว่า เขาไม่ได้ทิ้งให้เราทำงานคนเดียว เขาเป็นองค์กรธุรกิจ ที่ดูแลพนักงานเป็นอย่างดี เหมือนเรามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้มองแค่เราเป็นพนักงาน แต่เขามองว่าเราเป็นครอบครัวเขา
ในบริษัทมีปัญหาอะไร คือก็จะให้ส่งเมลหา อาเฮียกับอาซอเป็นการส่วนตัวแล้วจะเอาปัญหานั้นมาคุยกันแล้วมาแก้แต่อาเฮียอาซอจะไม่แจ้งว่าใครเป็นคนส่งมามีปัญหาตรงนี้จะไม่เปิดเผย
กิจกรรมที่มานะคะส่วนมากเลยนะคะ ก็จะเป็นระดับพนักงานเขาเสนอขึ้นไปอย่างที่บอกนะคะ ของเราจะมีคณะสวัสดิการ กิจกรรมที่ผ่านเลยนะคะ ก็คือ กิจกรรมที่ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็ได้รับประโยชน์
ก็มีระบบเงินกู้ที่เราพยายามต่อสู้กับเงินนอกระบบ เพราะเรารู้ว่าพนักงานของเราเนี่ยกู้เงินนอกระบบเยอะ เราก็พยายามสร้างสหกรณ์ขึ้นมา
เมย์ เป็นพูดง่ายเมย์เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ การที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราต้องรับผิดชอบ หน้าที่ของแม่ที่ต้องดูแลลูก หน้าที่ของลูกที่ต้องดูแลบุพการีของเรา พอค่าใช้จ่ายเราไม่เพียงพอ บางทีมันก็มีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้อง แล้วเราทำให้ครอบครัวของเรา เกิดความขัดแย้ง เมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้น เวลาเรามาทำงาน เราก็มาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน มันทำให้ความสุขตรงนั้นมันหายไป
เรื่องทุนการศึกษาบุตรเนี่ยเราให้พนักงานตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาทำงานกับเราเลยมี5คนก็รับไปเลย10,000เพราะว่าจ่ายทุนละ 2,000 ถ้าเป็นลูก ที่ไม่ใช่ลูกจริงๆแต่ถ้าไปเซ็นรับรองเป็นลูกบุญธรรมแล้วอันนี้เราก็ให้
ไก่ได้รับก็จะทุนบุตรด้วยเพราะว่าไก่มีลูกแล้วแล้วก็มีทั้งสวัสดิการงานแต่งเยี่ยมคลอดทุนบุตรทุนบุพการีทั้งพ่อแม่อย่างเงี้ยไก่จะได้รับหมดเลยค่ะแล้วก็ทุนบุตรอันนี้เขาจะให้ทุกคนที่มีลูกคนละ 2,000 บาทไม่จำกัด ก็ตั้งแต่เรียนอยู่อนุบาลถึงปริญญาตรีก็จะได้หมดเลยกี่คนก็ได้ขอแค่บุตรอยู่ในความดูแลของเรา
เขาจะกลัวผมมาก เวลาผมไปเยี่ยมป่วย ถ้าวันไหนผมว่างเนี่ยผมไปเยี่ยมป่วยเนี่ยเขาจะกลัวมาก
หนูก็เจอตอนหนูคลอด อาเฮียจะไปแล้วอาเฮียก็จะเดินดูในบ้านไก่ตรงนี้นะแกก็จะแซวว่าเดี๋ยวเฮียจะมาอีกนะเก็บให้เสร็จนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนไทยนี่ดีอย่างหนึ่งถ้าเป็นฝรั่งนี่ก็คงรับไม่ได้เนาะ ที่เราไปเจ้าจี้เจ้าการเขาขนาดนั้นไปล่วง เข้าไปลึกถึงครอบครัวเขาคงไม่ใช่แต่วัฒนธรรมไทยของนี้เรา อยู่กันแบบ พี่แบบน้อง
ความสุขของที่บ้านเป็นเหมือนพื้นฐานของความสุขของที่ทำงาน ถ้าที่บ้านมีความสุขทั้งร่างกายจิตใจเรามีร่างกายที่แข็งแรงที่จะมาทำงานมีจิตใจที่เข้มแข็งมีความสุขจากครอบครัวความสุขตรงนี้มันจะเป็นส่วน support แล้วก็ ผลักดันเราเวลาเรามาทำงานเราก็ทำงานกับเพื่อนได้เต็มที่
เราเรียนผิดเรียนถูกมาเยอะทำให้ผมต้องมั่นใจยิ่งขึ้นว่า ถ้าผมมาทำองค์กรแห่งความสุขหรือองค์กรแห่งอยู่กันแบบครอบครัวนี้ยิ่งมั่นใจว่า มันนี่แหละคือแนวทางแบบไทยๆเรา